<laughs> สวัสดีค่ะ พออีกแล้วมาพอคอมเมนต์อีกแล้ว มานั่งกินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ พี่ทิพย์ตื่นแล้วบ่ นั่งคุยนำกันเด้อมื้อนี้ <laughs> ผู้นอนก็นอนเนาะผู้นอนก็นอน ผู้กินก็กินเนาะ โอ้ยหน้าคือขาวแท้แสงไฟสว่างพอบ่มื้อนี้ มื้อนี้มีหยังมากินมื้อนี้มาชวนพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะมื้อนี้ มีแจ่ว พริกเนาะมื้อนี้ได้กับข้าวถุงมา ได้อันนี้มาพี่น้อง มาเบิ่งกันรัตจังได้อิหยังมากิน เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อ พักเบรกแล้วก็ตอนนี้เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3บ่าย 4แล้วเนาะกินข้าว เที่ยงข้าวเช้าเนาะคาบเดียวกัน กินแค่นี้ละมื้อนึงมื้อนี้ ซื้อข้าวห่อมามื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่ารัตจังสิ ซื้ออีหยังมากินมื้อนี้ในราคา30บาทเนาะห่อนี้30บาทใหญ่บ่แถมแจ่วมาพร้อม แถมส้อมอันหนึ่งนะชีวิตแรงงานรายวันเนาะ ซื้อกินแน่เนาะห่อมาจากบ้านแน่แต่ว่ามื้อนี้รัตจังซื้อเนาะมื้อนี้ตื่นสายก็เลยแวะซื้อกับข้าวเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ข้าวห่อหนึ่ง30บาท สิมีหยัง มัดหาติ๋วอย่างดีเลย <laughs> มาเบิ่งกันมีหยังกินมื้อนี้รัตจังมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อไผก็ได้ เต็งเต็งเต็ง มาเด้อพี่ทิพย์มากินข้าว นี่30บาท เบิ่งใกล้ๆ30บาท ข้าวห่อเครื่องในโอ้ยพี่ทิพย์บอกว่าให้เอาหมูกับเครื่องในเพิ่นเอาแต่เครื่องในให้ไหม เสียใจเด้30บาทได้แค่นี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าก็อิ่มอยู่ดอกมันเป็นข้าวเหนียวเนาะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันมีแจ่วอันหนึ่ง มากินนำกันมา ข้าวห่อหนึ่งก็อิ่มอยู่ดอกโอ้ยตายเชื่ออันนี้ฮัดเขาข่อยไหมพี่ทิพย์ กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วล่ะ30บาท ว้าว อย่าเดิมกินนำกันก็ปั่นหนึ่ง30บาท บ่หลายปานใดดอกแต่ว่า อิ่มอยู่ กินเพื่ออยู่แม่นอยู่เพื่อกิน แม่นบ่พี่ทิพย์พี่ทิพย์จะได้ยังกินข้าวมื้อนี้ ฮะ หมูปิ้งบ่รัตจังกินอันนี้เด้ เครื่องในทอด ไก่ ก็สิมักอันนี้เนาะ มักแจ่วมีข้าวเหนียวมันต้องมีแจ่วเนาะแต่ข้าวเหนียวเพิ่นนั้น เจ้านี่เนาะ แซ่บเด้อข้าวเหนียวนุ่ม ข้าวเหนียวเพิ่นนุ่มฮะโอ้ แกะก็บ่ได้จักเทื่อเนาะ ผู้ใดหิวข้าวก็มากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวเที่ยงเป็นข้าวแลง ข้าวแลงเป็นข้าวดึก ชีวิตก็สิประมาณนี้ละแต่ละมื้อแต่ละวัน <laughs> เรียบ อันนี้เป็นตับ <laughs> บอกเลยบอก ตับไก่แล้ว กินง่ายๆนี่แหละ หนุ่มเป็นใหญ่เนาะมารับจ้าง แต่ว่าน้องโซดีอยู่มีห้อง เนาะ มีห้องพอแต่มาลบกินข้าวเนาะบ่ต้องเอาไปกินข้าวข้างนอก เงินเลยจะประหยัดหลายๆเติบเนาะ มันมีคลิป ส่วนแต่ไปนอกกินข้าวอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ บ่ค่อยได้ออกไปทางใด <laughs> ข้าวเหนียวบ่แข็งเนาะจานข้าวเหนียวนุ่มแฮง มื้อนี้ลูกค้าก็เงียบคือเก่า เงียบเงียบเงียบย้อนโควิดเนาะยามมื้อแลงเงียบ ยามมื้อแลงมันถนนมืดแฮง จับจับจับ แต่ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดดอกข้าวเหนียวนี่ นี่ กินได้กินนี่แหละง่ายๆ สถานการณ์ข้างนอกเป็นจั่งใดเนาะ ร้านรัตจัง เงียบคักเงียบนะ อยากบ่มีคนย้านโควิดหลาย เวลาวันหยุดก็สิเฮ็ดกับข้าวกินเองเนาะ ก็สิแซ่บแหน่ หรือว่ากลางคืนก็สิมีส้มตำ กินแต่ส้มตำ ยามเว็นกินข้าวห่อ ข้าวห่อข้าวกล่อง แต่ไปกินนั่งกินร้านอาหารน่ะคือสิบ่ได้ไปดอก ถ้ากินทุกมื้อตายพอดี <laughs> บ่เหลือเงินดอก ค่ะ มาเด้อ ไปน้ำส้ม ตาสิกินบ่เบิดแต่เนาะข้าวเหนียวนะ ยังเหลือบักหลายหนึ่ง <laughs> ยังเหลือบักหลายหนึ่งคือสิกินเบิด ตับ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  กินไก่กินไก่กินน้ำมัน อิ่มละ อิ่มเลยเด้อ มาชวนกินข้าวซื่อๆกินอิ่มแล้วก็สิไป นอนเนาะพักเบรกอยู่2 ชั่วโมงเนาะกินข้าวก็ประมาณ5 นาที10 นาทีเนาะที่เหลือก็เป็นการ นอนพักผ่อนเนาะเพราะว่ารัตจังเลิกงานดึกเนาะก็เลยต้องมีการพัก2 ชั่วโมงเข้างานก็ตั้งแต่11 โมง พุ่นละ11 โมงตรงเนาะ แต่ว่าก็ตื่นมาตั้งแต่9 โมงแล้วก็เตรียมตัวมาเฮ็ดงาน11 โมงเข้าพักเบรก2 ชั่วโมงต่อมื้อก็ กินข้าว กินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนเนาะหรือไม่ก็ ไปธุระทางใดก็ไปได้เนาะไปในเวลา2 ชั่วโมงเนาะคลิปนี้รัตจังกะ บ๊ายบายก่อนแหละ มันกินข้าวแค่นี้แหละจังใดก็ฝากฮักฝากแพงฝากกดไลค์ฝากกดตะไคร้ไว้ให้ในเด้อ